同学们好สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของเหล่าซือค่ะ กลับมาพบกับอันเหล่าซือกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเนื้อหาเรื่องของ他在哪工作他在哪工作เขาทำงานอยู่ที่ไหน แน่นอนค่ะเหมือนเดิมเลย วันนี้เราก็จะเรียนกันในเรื่องของ生词生词คือคำศัพท์ แล้วก็ในเรื่องของ语法语法คือไวยากรณ์ค่ะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ第一生词在在อยู่第二生词工作工作ทำงาน第三生词工厂工厂โรงงาน第四生词公司公司บริษัท第五生词旅行社旅行社บริษัทท่องเที่ยว第六生词网吧网吧ร้านอินเทอร์เน็ต第七生词书店书店ร้านหนังสือ第八生词咖啡店咖啡店ร้านกาแฟ ต่อมานะคะเด็กๆเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ语法เหมือนเดิมเลย โครงสร้างประโยคภาษาจีนนั่นเองนะคะ ซึ่งประโยคที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยคที่ใช้ในการถามว่าทำงานอยู่ที่ไหน ถามหาสถานที่ในการทำงานของบุคคลนั้นๆนะคะ ซึ่งโครงสร้างประโยคนะคะ แน่นอนเลยอย่างแรกก็จะต้องมีประธานนะ ก็คือคนที่เราจะถามหาเป็นใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวเองเนาะ แล้วเราก็จะตามด้วยคำว่าใจที่แปลว่าอยู่ แล้วเราก็จะตามด้วยคำว่าหนาที่แปลว่าที่ไหนนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำว่ากงจัวที่แปลว่าทำงานนั่นเอง เพราะเราจะถามถึงสถานที่ที่ทำงานของเขาอะเนาะ เดี๋ยวเราซื้อจะมาปีรู้ยกตัวอย่างประโยคให้เด็กๆดูนะคะ ดูประโยคของเราซื้อนะ ประธานของเราซื้อเนาะ เราซื้อใช้คำว่าทา ทาตามด้วยใจที่แปลว่าอยู่ตามโครงสร้างเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยหน่าหน่าที่แปลว่าที่ไหน แล้วก็จะตามด้วยคำว่ากงจั่วทำงาน เหมือนเดิมจบประโยคคำถามต้องมีวันห้าวหรือ question mark นั่นเอง แล้วเวลาเราแปลเนี่ย เราจะแปลว่าอย่างไรดีคะ เขา น่ะทาแปลว่าเขาได้อยู่แล้วใจหนาคงจั่วเขาอยู่ที่ไหนทำงานใช่ไหมเอ่ย เวลาเราแปลนะคะ เราก็ต้องแปลให้ถูกหลักภาษาไทยเนาะ เราจะไม่แปลว่าเขาอยู่ที่ไหนทำงานนะคะ เด็กๆเราจะแปลว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหน เนาะ แล้วถ้าเราซื้อไม่ใช้ทา เราซื้อใช้อย่างอื่นใช้เป็นหนีได้ไหมคะ ได้เนาะหนีใจหนักกงจั่วก็จะแปลว่า คุณหรือเธอทำงานอยู่ที่ไหน ถ้าเราซื้อใช้เป็นป้าป่าใจหนักกงจั่วก็ได้นะคะ ก็จะแปลว่าอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะ เด็กๆคุณพ่อทำงานอยู่ที่ไหนนั่นเองเนาะ
เราเรียนรู้กันในเรื่องของโครงสร้างประโยคคำถามที่ถามถึงสถานที่ทำงานไปแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการบอกว่าทำงานอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ ในประโยคภาษาจีนเนาะเราจะพูดอย่างไร ขึ้นต้นประโยคค่ะก็จะต้องมีประธานเนาะต้องมีประธานนะคะ ขึ้นต้นประโยค เราตามด้วยคำว่าใจ ใจที่แปลว่าอยู่นั่นเอง แล้วก็ตามด้วยสถานที่นะคะ ทำงานอยู่ที่ไหนก็บอกซะว่าทำงานอยู่ที่นั่นเนาะ แล้วก็ตามด้วยคำว่าทำงานนะคะ เราจะมาบอกแค่ว่าฉันจ้ายสถานที่ ฉันอยู่สถานที่เนี้ยอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราจะต้องมีคำว่าทำงานให้เขาด้วย เพื่อเติมเต็มประโยคเนาะให้ชัดเจนว่าฉันทำอะไรอยู่สถานที่นี้ เราซื้อก็จะมาปีรู้ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเหมือนเดิมนะคะ ประธานของเราซื้อเมื่อกี้เนาะเราถามถึง อะไรเอ่ยประโยคคำถามที่ผ่านมา เราถามถึงทาถูกต้องค่ะเก่งมาก เพราะฉะนั้นเวลาตอบเนี่ยเราก็จะตอบว่าทานะคะ ทาแปลว่าเขานั่นเอง ถามถึงเขาเราก็ตอบถึงเขานะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยคำว่าใจ ใจที่แปลว่าอยู่นั่นเอง แล้วเราก็จะตามด้วยสถานที่ เราซื้อก็จะมาปีรู้สถานที่ ชูเตียนนั่นเอง ชูเตียนคือ ร้านหนังสือเก่งมากค่ะหาวป้าง แล้วก็ท้ายประโยคจบประโยคด้วยคำว่า กงจัวทำงานนั่นเอง เวลาแปลเนี่ยเราจะแปลว่าอย่างไร เราจะแปลว่าทาอยู่ร้านหนังสือทำงานไหมคะเด็กๆเวลาเราแปลเนี่ย ไม่ได้เนาะเวลาเราแปลเราก็ต้องแปลให้เป็นภาษาไทยที่อ่านแล้วฟังแล้วดูมีความหมายที่สละสลวยนะคะเราก็จะแปลได้ว่าเขาทำงานอยู่ร้านหนังสือนั่นเองแต่เวลาเราพูดประโยคภาษาจีนเนี่ยเราก็จะต้องพูดตามโครงสร้างนี้เราจะเอาสถานที่มาก่อนเนาะแล้วก็ค่อยบอกว่ากำลังทำอะไรอยู่ในสถานที่นั้นๆนะคะก็จะแปลได้ว่า เขาทำงานอยู่ร้านหนังสือภาษาจีนจะพูดว่าทาจ้ายชูเตียนกงจัวถ้าเกิดเราซื้อพูดว่าทาจ้ายคาเฟยเตียนกงจัวจะแปลว่าอย่างไร เขาทำงานอยู่ร้านกาแฟนั่นเองเก่งมากค่ะหาวป้าง
จบไปแล้วนะคะกับเนื้อหาในบทเรียนของวันนี้เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะแล้วเราก็จะกลับมาพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะใจเจียน